สวัสดีครับทีเด็ดบอล ZEED ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมาดูฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติครับระหว่างอังกฤษครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบราซิลครับเวลาตีสองตรง ไปดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมครับสถิติการพบกันห้าครั้งหลังสุดครับอังกฤษครับชนะไปหนึ่งครั้งครับบราซิลชนะไปหนึ่งครั้งเสมอกันไปถึงสามครั้งครับล่าสุดที่พบกันครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายนครับปี สองพันสิบเจ็ด ครับอังกฤษครับเปิดบ้านเสมอกับบราซิลไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับในศึกฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติ ไปกันที่ผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมครับผลงานล่าสุดของอังกฤษครับชนะไปสี่เสมอสองแพ้ศูนย์ครับยิงได้สิบเอ็ดประตูครับเสียไปสี่ประตูจากการลงสนามหกนัดหลังสุดครับส่วนบราซิลครับชนะไปสองเสมอหนึ่งแพ้สามครับยิงได้แปดประตูครับเสียไปเจ็ดประตูจากการลงสนาม หกนัดหลังสุดครับล่าสุดครับเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับอังกฤษครับบุกไปเสมอกับมาซิโดเนียเหนือหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนบราซิลครับเปิดบ้านแพ้อาร์เจนตินาไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ ไปกันที่ผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมครับผลงานในบ้านของอังกฤษครับชนะไปห้าเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ครับยิงได้ถึงสิบห้าประตูครับเสียไปหนึ่งประตูจากการลงสนามห้านัดหลังสุดครับฝั่งทีมเยือนครับเกมเยือนของบราซิลครับชนะไปสองเสมอศูนย์แพ้สามครับยิงได้สี่ประตูครับเสียไปถึงหกประตูจากการลงสนามห้านัดหลังสุดครับล่าสุดเกมเยือนของบราซิลครับบุกไปแพ้โคลัมเบียสองประตูต่อหนึ่งครับ ไปดูฟีฟ่าแรงกิ้งของทั้งสองทีมครับอังกฤษครับอันดับสามของโลกครับมี หนึ่งพันแปดร้อยจุดศูนย์ห้า คะแนนครับอยู่อันดับที่สามของโลกครับส่วนทีมเยือนครับบราซิลครับมี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่จุดศูนย์เก้า ครับอยู่อันดับที่ห้าของโลกครับ มากันที่อัตราการแพ้ชนะของทั้งสองทีมในเกมนี้ครับอังกฤษครับมีอัตราการชนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการแพ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับฝั่งทีมเยือนครับบราซิลครับมีอัตราการชนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมอ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการแพ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอล ZEED ประจำวันนี้ครับขอยกให้กับทีมเยือนครับบราซิลแน่นอนครับ